สวัสดีค่ะ ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ วันนี้ยายจะพามาบำรุงต้นมะละกอของเรา นอกจากใส่ปุ๋ยต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นขี้วัว ปุ๋ยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้ยายก็ศึกว่างๆยายก็ศึกษาทาง YouTube นะ รายการมหาอำนาจบ้านนา อันนี้ไม่ทราบว่าเพื่อนเพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่า เขามาพูดถึง สวนมะละกอ ซึ่งเขาปลูกมะละกอเป็นอาชีพมากมายเลย ปลูกหลายๆไร่เลยค่ะ ทีนี้เราก็ มีไม่กี่ต้นหรอกค่ะ แต่เราก็พอดูแล้วก็น่าสนใจ นี่ค่ะ เกลือแกง เกลือแกงของเราเป็นเม็ดๆ ยายก็เวลาไปทางสมุทรสาคร สมุทรสงครามทางโน้นนะคะ เราก็ไปซื้อดอกเกลือมาทำกับข้าว เราก็จะซื้อเกลือแบบนี้มาด้วย ถูกมากเลยค่ะนะ ยายก็มาซื้อไว้ดองโน่นทำนั่นนี่ แล้ววันนี้เราก็จะมา ให้ปุ๋ยโดยการให้เกลือเนี่ยค่ะ โรยเกลือในรัศมีใบของมะละกอค่ะ ซึ่งมะละกอยายเนี่ยค่อนข้างตรงนี้ปลูก โดยการหว่านเมล็ดไว้มันก็ขึ้น มีโน่นนั่นนี่ปนนะ ไม่ว่าจะเป็น ชมพู่ที่เราปลูกด้วย เข่ง มะนาวนะ หรือแม้แต่โหระพาเนี่ยค่ะ มันก็เกะกะ แต่เราก็จะลองดูว่าเขาบอกว่าเพิ่มความหวานนะคะ ให้กับมะละกอนะคะ ยายก็จะลองดู เดี๋ยวยายก็จะหว่านในรัศมี ต้นของมันเนี่ยค่ะนะ ก็ลองหว่านไปดู เนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก เราก็จะหว่าน เดี๋ยวพืชอื่นก็มีผลพลอยได้ด้วยนะคะ เนี่ยหว่านไป หว่านไป แล้วเดี๋ยวเรารดน้ำชุ่มๆ หรือฝนตกมาเนี่ยก็จะทำให้ มะละกอของเราก็ได้ปุ๋ยเกลือเนี่ยค่ะนะ เดี๋ยวเราจะ ไป ใส่อีกต้นหนึ่งค่ะ ตอนนี้ยายมีไม่กี่ต้นนะคะ ต้นนี้ที่เพิ่งปลูกไปโดยไม่ขุดหลุม แต่ยังไม่ให้นะคะ เพราะรากเขายังไม่แข็งแรง เดี๋ยวเราจะ ไปให้ ต้นโน้นค่ะ ต้นโน้นแล้วก็มีต้นที่กำลังขึ้นใหม่ อันนี้หวานหวานไว้ค่ะ นะ เราก็โรยไป โรยไป เนี่ยค่ะ โรยไป เกลือไม่แพงอะค่ะ ลองดู ลองดูว่าจะได้ผลแค่ไหน เขาบอกว่าทำให้ มะละกอของเรามีความหวาน นะ อันนี้ก็ พันธุ์ Red Lady สูงหน่อยแต่เราก็ใช้ ค้ำไว้เพื่อไม่ให้มันโค่น นะยิ่งมันขึ้นเองนี่มันจะลอยๆนะ ลองดูเอาเกลือมา รด ใต้ต้นตรงรากรัศมีใบของมันเนี่ยค่ะ นะก็ลองดู นะโดยเฉพาะต้นเมื่อกี้เนี่ยงาม นะเป็น Red Lady เราก็สามารถจะเก็บ ได้แล้วเนี่ยเริ่มเหลืองนี้เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเย็นยายเก็บดีกว่า บ่ม ให้ไปบ้านลูกไว้ทาน เนี่ย นะ เนี่ยเราโรยไปเรียบร้อยแล้วก็พามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน นะคะ ของเขาได้ผล เราก็ลองทำตามดู นะข้าราชการเกษียณ นะคุณแม่วัยเกษียณคุณยายวัยเกษียณ นะยายก็ลองทำดู แต่ดูทรงพุ่มมันมะละกอของเราก็งามนะ แล้วเดี๋ยวยายจะปลูกเพิ่มเพราะยังมีที่ว่างอยู่เยอะหลายจุด นะ หลายจุด มะละกอนี่เขาบอกว่าปลูกชายคาหรืออะไรก็ไม่ดีนะ บางคนมีความเชื่อว่าปลูกอยู่บริเวณชายคาบ้านเนี่ยมันจะทำให้ ความเชื่อนะไม่ดีต่อ คนในบ้านเราก็ไม่รู้แต่เราก็ปลูกห่างๆนะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ก็ลองปลูกมาใส่เกลือกันวันนี้เกลือแกง นะเกลือทะเล เดี๋ยวเย็นค่อยรดน้ำ เย็นค่อยรดน้ำ หรือถ้าฝนตกนี้ก็เราก็ไม่ต้องรด ความเค็มก็ ให้มะละกอ บำรุงแข็งแรง